สวัสดีครับทุกคนช่องถูไถ ไบเกอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูร้านหมวกกันน็อกนะครับที่ผมใช้แล้วก็เดี๋ยวไปดู shop กันเลยนะครับว่าที่ร้านนะครับจะมีหมวกอะไรบ้างนะครับไหนๆก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับก็จะพาไปดูกันนะครับเผื่อมีคนสนใจอยากจะได้หมวกอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ร้านจะเป็นยังไงแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมนะครับไป ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านหมวกกันน็อกบริษัท Two Power เนาะ อยู่กับ คุณรุสภาที่พังไม่เว้นนะ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พาคุณเต้ยมาดูหมวกใช่ไหม
ว่าจะมาอัปเกรดหมวกซะหน่อย
อัปเกรดหมวกจริงๆอะจุดประสงค์คือผมอาจจะมาอัปเกรดแล้วก็ พอได้มาลองทั้งคู่นะครับคิดว่าน่าจะอัพทั้งคู่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศร้านนะครับว่าในร้านเนี้ยเขาทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ
บอกเลยว่า มีครบทุกรุ่นที่อยากได้เลยละทั้ง adventure ทั้งแบบ touring sport อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นะครับก็ถ้าใครมานะครับไม่ต้องขึ้นสะพานนะถ้าขึ้นสะพานก็เข้าเอกมัยทองหล่อเลยนะฮะนี่ก็จอดรถตรงนี้
นี่ไงตัวอะไรนี่
<laughs> เนี่ยพังไม่เว้นเนี่ย นะครับบริษัทก็หน้าตาประมาณนี้ด้านล่างครับก็จะมีแบบเปลี่ยนยางด้วยเนาะอันนี้ดีมากเลยเปลี่ยนทุกรุ่นเลยนะ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ อุ้ย เมียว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  เดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มียางมาด้วยข้างล่างเนี่ย
ใช่ มียางมีน้ำมันเครื่องด้วย วันนี้เราจะพาเต้ยมาเรียกว่ามาป้ายยาดีกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าเนาะ
มี motorbike journey ด้วยพี่นี่ที่ใส่หมวกกันน็อกอะ What are you looking for คุณกำลังหาอะไรอยู่
มีช็อปนี่ไง นี่สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่บนร้าน Two Power ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
จริงๆเราก็มีหลายแบรนด์เนาะเดี๋ยวให้พี่แนะนำเลยว่าแบบ ในร้านเนี่ยของ Two Power เนี่ยมีอะไรแบบขายบ้างอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ
อ๋อ
อุปกรณ์การออกทริปหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับใช่
อ๋อได้ครับหลักๆเราก็จะมีเป็นหมวกกันน็อกหลายๆประเภทหลายๆแนวเช่น sport racing sport touring หรือแม้กระทั่งพวกMX หรือ Enduro จะมีแบรนด์ดังจากอิตาลีก็คือ X-Lite and Nolan ครับผม X-Lite Nolan
อ๋อ
ถ้า X-Lite ก็จะเป็นหมวกคาร์บอนราคาก็จะอยู่ที่หมื่นปลายๆนิดหน่อยครับผมก็จะมีเป็น
อืม
Nitec เป็นหมวกคาร์บอนราคาหมื่นต้นๆครับสำหรับ
อืม
นักซิ่งต่างๆ สายสนามต่างๆนะครับ ที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่คู่คนไทยหมวกกันน็อกของ
อ๋อ
Just One ที่จะเป็นEnduro มีให้เลือกตั้งแต่ราคา 3,000 กว่าบาทเลยครับ ถึงตัวคาร์บอนก็ประมาณ 14,000 14,900 โดยประมาณนะครับ
ครับ Enduro มันจะไม่ค่อยใส่ชิวอะครับพี่
Enduro เนี่ยมาจะเป็นแว่น goggle ซะมากกว่า ก็มีให้เลือกหลายขนาดครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเป็นชุดอุปกรณ์ป้องกัน อย่างเช่นเสื้อการ์ดถุงมือหลักๆเราจะมี 2 แบรนด์นะครับ ก็คือจะเป็น Bearing แล้วก็ Segura
มาที่นี่จบครบจบที่เดียวเลย <laughs> อืม
Bearing จะเริ่มต้นที่ 4,500 บาท จะเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ Segura นี่ก็จะเป็นแบบ ประมาณเครื่องหนังเครื่องยีน
อ๋อเริ่มหนังละ
ใช่ครับ เป็นพวกเสื้อหนังสายคลาสสิกต่างๆ แล้วก็จะมีพวกถุงมือประมาณนี้ครับถุงมือหนัง
อ๋อ
Segura แล้วก็จะมีอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่เป็นแบรนด์คลาสสิกของหมวกกันน็อกใช่ครับ
อืม
จะเป็นยี่ห้อ Torque Helmet ครับ ประเทศอเมริกาครับ ราคาของหมวก Full Face เนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,500 แล้วก็จะถ้าเป็น Open Face เป็นครึ่งใบอย่างเงี้ย จะอยู่ประมาณ 3,500 ครับ เริ่มต้น
หมวกลายนี้นะครับ CCCP นะครับก็คือ
จะเป็น
มนุษย์อวกาศคนแรกของโลกนะครับ ที่มีชื่อว่ายูริกาการินนะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ทำตามคอนเซ็ปต์เลยครับตอนนี้
อืม
แล้วก็จะมีแบรนด์น้องใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามาเลยครับ จะเป็นAcid Helmet ครับผม
อ๋อ
จะเป็นหมวกราคาคือถือว่าจับต้องง่ายเลย เพราะว่าราคามันจะแค่
อืม
2,690 บาทครับผม
ที่นี่ก็มี shop Shark ด้วยใช่ไหม
อ๋อ ก็มีโชว์รูมเหมือนกันครับพี่ใช่ครับเดี๋ยวลองไปดูไหมครับ
มีโชว์รูมด้วย อ๋อ ได้ครับไปเดี๋ยวลองไปเดิน
ได้ได้ครับ
ชากันดีกว่า
ได้ครับผม
ไปดู shark กันดีกว่า
ร้านเราจะลึกลับหน่อยนะครับต้องเดินมาข้างหลังร้าน
ลึกลับอ่ะ
Welcome to Shark
อ๋อ
ก็จะมีให้เลือกหลายแนวตั้งแต่รุ่นเล็กไปเลยตั้งแต่ Reduce ไปเลย แล้วก็รวมถึงรุ่นตัวใหญ่ๆ ถึงตัวท็อปอย่าง Red R4 GP อะไรประมาณนี้ครับ ราคาเริ่มตั้งแต่ประมาณ 4,800
อ๋อ
ใช่ครับ จนถึงตัวท็อป 30,300
ได้ข่าวว่าชอบตัวท็อปใช่ไหม
เออชอบตัวท็อปมากเลย Red R4 GP
โดนไหม โดนไหมโดนไหม
อาจจะต้องแล้วแหละ
อ่าเออเดี๋ยวลองเดินดูก่อนแล้วกันนะครับว่า วันนี้จะมาอัปเกรดเป็นตัวไหนอ่า
อืม
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวรอติดตามอีกแป๊บนึงใช่ไหม
อีกแป๊บนึงขอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะได้แล้ว
ได้ครับได้ ได้ได้ครับได้ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับตอนทริปที่ผมไปกรุงเทพแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะเนี่ยผมใช้รุ่นนี้เลย Shark Evo ES นะครับแบบเปิดค้างได้เนี่ยดูนะ
อ๋อที่มันรุ่นเดียวกับเตอร์เลยนี่หว่าใช่ไหม
ใช่รุ่นเดียวกันเลย ค้างได้นะ ไว้กินน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับเนี่ย
เจอปัญหาอะไรบ้างวะถ้าตัวนี้
ตัวนี้เจอปัญหาตรงที่
อ่า
พอติดกล้องใช่ไหมติดกล้อง GoPro ใช่ไหมพอเราจะเปิดใช่ไหม
มันก็จะเป็นหนักข้างหลัง
เป็นหนักข้างหลังอะไรแบบนี้มันก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์เรื่องติด
อืม
GoPro นะครับแต่เรื่องใช้งานก็คือ
อืม สะดวก
เงียบก็อยากจะอัพไปตัว น่าจะ Spartan GT
ตัวไหนตัวไหน
Carbon จะเล็งไว้เนี่ยโซนนี้เลยครับ
สีนี้สวยจัง อืม
สีเก่าเลยนะ
<laughs> แต่เหมือนสีเก่าอ่ะไม่เอาเดี๋ยว
ไปศึกษาแล้วกูคิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ว่ะ Spartan GT ครับคาร์บอนเนี่ยนอกจากจะเป็นคาร์บอนแล้วเนาะมันยังเบาเว้ยนี่มีแว่นกันแดดเนี่ย
ตัวเนี้ยนะ อ่า
ตึงนี่แล้วคิดดูแว่นกันแดดคุมถึงนี่เลย
แว่นเต็ม ทำให้ทัศนวิสัยมันไม่บดบังตาเนาะที่ร้านเขาบอกว่าถ้าจะมาซื้อหมวกอะแนะนำให้ลองใส่จริงๆดีกว่าเราจะได้รู้ feeling ในการขับขี่ของเราด้วยไม่ใช่แบบเราเห็นชอบใบนั้นเราซื้อเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะต้องมาลองก่อน
ตัวแรกเริ่มเขาจะวัดหัวก่อนเนาะวัดขนาดหัวก่อนเนาะแล้วก็
อืม ใช่ใช่
ดูว่าหัวเราเหมาะไซส์ไหนนะ
อืม แล้วตอนนี้หมวกที่ผมลอง test มาเป็นวันทั้งวัน <laughs> ได้มาถึงเราแล้วนะฮะ
Spartan Carbon GT เป็น Tricolor ครับ
มีถุงให้ด้วยนะ
ก็จะมี Pinlock ด้วยครับ
ช่วงนี้จำเป็นช่วงนี้ฝนตกบ่อย
มาแล้วนะครับ นี่
อ๋อ โอ้โหเงาวับเงาฉ่ำ
ฟ้าขาวดำแดง
ตัวเนี้ยที่พิเศษตรงที่ว่ามันจะมีแว่นกันแดดด้านใน ซึ่งแว่นกันแดดด้านในเนี่ยของ Shark จะค่อนข้างเต็มมากๆ เต็มมาถึงนี่เลยครับ อันนี้คือเปิด
อืมอืม
ปึ๊บ อันนี้คือเปิดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาครับ
อ๋อ 1440
อ๋อ1,400
ประมาณนั้นครับ
นะอันนี้นะ
ประมาณบวกลบ50อันนี้จะเป็น option เสริมมันจะเป็นชิลประหลอด ก็มันจะออกเป็นสีฟ้านะครับผม
อืม
แต่ข้างในอ่ะคือข้างในมันจะค่อนข้าง drop แสง
อ่า
เป็นสีเหลือง
ใช่ ใช่ข้างในจะเป็นสีเหลืองแล้วก็
เหลือง
drop แสงได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ระบายอากาศ
ใช่ครับผม
อ๋อข้างบนเลื่อนเอาเลย
ใช่ครับข้างบนด้วยแล้วก็ระบายออกด้านหลังครับ
อ๋อข้างหลังรู้สึกจะมีด้วย
ด้านหลังก็สามารถ
ก็เปิดได้นะ
ใช่ครับเปิดปิดได้ด้วย
อ๋อเนี่ย open option เยอะมาก
ใช่ครับรองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยครับ
อ๋อ อืม
นวมจะตัวเดียวกันเลยครับผมใช่
ดู นวมนะ นวมตัวเดียวกันเลยนะ
เออว่ะใช่ใช่
ใช่ครับคล้ายๆกันเลย เป็นตัวเกี่ยวนี้เล็กๆจะเป็นการปลดนวมแบบฉุกเฉิน
อ๋อ
เวลาเราเกิดอุบัติเหตุก็สามารถดึงจะง่ายต่อการช่วยเหลือ
เออดี
แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ประสบอุบัติเหตุด้วย
อืม
ฟังก์ชันที่พิเศษที่สุดของตัว Shark นะครับ จะเป็น Shark Screen Technology ก็คือเวลาสมมุติเราขับด้วยความเร็วเนี่ย ลมมันจะปะทะเข้าทางหน้าหมวกปุ๊บ แล้วมันจะมาชนตรงนี้ พอลมมาชนตรงเนี้ยไอแผ่นยักษ์ๆเนี่ย มันจะช่วยกระจายลมให้แตกเป็นมวลเล็กลงไปอีกอะไรประมาณนี้ครับใช่มันก็เลยทำให้ drop เสียงไปค่อนข้างเยอะ
ลำโพงของเซน่าจะพอดีกับช่องเว้าบลูทูธของ Shark พอดีเลยเนาะดูดิ
ใช่ครับเรียบร้อยครับสำหรับ การย้ายหมวกด้วยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็เพียงก็เดินมาที่ร้านเลยเนาะแล้วก็บอกว่ามาจากช่องถูไถนะครับผมก็ เราจะมี เป็นแมสของ Shark Helmet นะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับตามเงื่อนไขของทางร้านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เกมจากช่องถูไถด้วยนะครับที่มาอุดหนุนนะครับผมแล้วก็ได้เสื้อไหม
ได้
ได้เสื้อกับแมสไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเค ครับโอเคครับ